สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้เรามาแข่ง Beyblade X ที่ Star ทีรอบ open นะครับ
พ่อไม้ จี ที กับหมู ที เอ ที และฟองครับสนามสามครับพ่อไม้
Three, two, one, go shoot.
อุ้ย อุ้ยโหดแท้ ฉลาม มา เจอกัน
One, shoot.
อืม
ฮัลโหลฮัลโหล ระยองเอาได้กับคนมันครับ
ท่องคาถาก่อนเลยเนี่ยดมไปดมมาเฮ้ย เรายิงยังตื่นเต้นไหมเนี่ยตื่นเต้นไหม
ใส่ยาดม
ตื่นเต้นไหมเนี่ย ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น อ่ะ หยิบตัวมั่นใจออกมาเลยโอ้โห เปิดตัวด้วย
คู่ต่อไปครับ
ฉลาม
เอกลิตเติ้ลบอยกับตินนาวาทีทีครับ
เฮ้ยติน
เอกลิตเติ้ลบอยกับตินนาวาทีทีครับสนามสองครับ สนามสามครับดากอนเฮดเคกับปักจัดทันลิตเติ้ลบอยครับสนามสาม
เต็มข้อ
สนามสามครับ
โดนไปก่อนนะครับสามเม็ด
เข้าใจเลยเด็กร้องไห้มันเป็นยังไง ได้แล้วเนี่ย
Ready และ three two one go
ไปดีไหม ท้อง เขาหมุนนานเขาด้วยทองนี่เด้งดีเขาหมุนนานเขาด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แต่โดนตีบ่อยก็หมดเหมือนกัน
ทองครับ
นะ
ทองหนักกว่านะ
ใช่แต่มันโดนตีไงมันโดนตีขึ้นลายมันก็ช้ำไง
ต่อลมหายใจ
มันก็ช้ำไง
อยู่ต่อ
โดนไปสามเหรอเฮ้ย
โอ้ย ปล่อยผมไปเถอะให้ได้เกิด เฮียบ่นแล้วเนี่ย มาหลายรอบไม่เคยได้เลยเลยเนี่ย อ่า
หมดแรง
Ready และ three two one เดี๋ยวกล้องแป๊บนึงนะ เฮ้ย ทำไมไม่เหมือนกล้องกล้อง
คู่ต่อไปครับเจนอตเลดฟอร์คู่ต่อไปครับสแตมสัตหีบกับฮันนี่ทีดีโฟครับสนามสองครับไปสนามหนึ่งครับสแตมสัตหีบ จี ที กับฮันนี่ทีดีโฟครับสนามหนึ่ง
อืม อืมซ้ำเข้าไป ชับไผ่พ่อหลวงพ่อเขาชี้ชับทำอะไร
เพิ่งค้นพบวิธีใหม่ที่จะเอามา แต่ไม่แต่ไม่ได้ซื้อ แบบมันมีเสียงกิ้งกิ้งเหมือนอะไรขยับอยู่ด้านใน แต่ผมจับติดไว้แน่น
อุ้ย
ดีนะวิ่งออกทีหลัง
ได้หมดครับ
เจนอตกับเจนโฟโซเลตครับ
ไปลองหาดูมา
ผมเจอแล้ว
คู่ต่อไปครับเก่งเลดฟ็อกครับกับชิปเปอร์สนามสามครับ
ซื้อเลยดิ
ไม่มีตังค์
เก่งเลดฟ็อกกับชิปเปอร์ครับสนามสามครับ
ผมต้องขายตัวเก่าเพื่อไปซื้อตัวใหม่
ต้องเริ่มขายนะ
ผมซื้อไปแล้วสามกล่องแล้วก็เอ่ม
เต็มเหนียว
นี่อะไร
ตรงนี้แหละ
เฮ้ย แม่พูดไว้เลย แม่บอกไว้เลยนะเนี่ยโอ้ย มา
ที่เหลือ ที่เหลือกับนี่หมดเลยแค่ three two one go shoot
เฮ้ย เต็มเหนียวเลยลูก
เดาไหม
ไม่รู้อะไร
ลีนเวลาชูดอ่ะหนูว่ากล่อง
หลบแล้วลูก
แล้วสายอ่ะห้ามละครห้ามโดนเลย เข้าใจปะ
อะไร
ถ้าเห็นผมถือกล้องมาแสดงว่า
จบแล้ว
จบแล้ว
มันเศร้านะ
หมดแล้วพี่โอหมดแล้ว
เรื่องน่าโมโหนะ ต้องดูกล้องแล้ว
กับแม่น้ำตายครับสนามสี่ครับ
เออมาระวังนะลูก
Three two one go shoot
เออ
เข้าแล้วชนนะ
เข้าแล้วชนจะจะ
เรียบร้อย
ไม่ชื่อ
ทำอะไรวะ ได้อ่ะตื่นเต้นไหมลูกเป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นไหม
นะครับ Three two one go shoot ต้องครับ
Three two one go shoot ลงครับ
ง่ายแงะเลย
ลืมกดติดตามช่อง RYTT Channel จากทั้ง TikTok และ YouTube นะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะครับ